จำหน่ายจอยเกม Xbox ของแท้สำหรับเล่นฟีฟ่าออนไลน์และเกมคอมพิวเตอร์ จอยเกมที่นักแข่งระดับประเทศเลือกใช้ JOYSTICKTHAI กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม หากใครกำลังเลือกซื้อ coin ในเกมฟีฟ่าสิบห้า อย่าลืมแวะเข้าไปดูได้ที่ร้าน FIFA สิบห้า Thailand coin ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ จำหน่าย CODE GAME ของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ฟีฟ่าท้าเกรียนกับ FIFA สิบหก Pack Opening นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมประเดิมตอนแรกกับ FIFA สิบหก นะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ผมเปิดแพ็คก่อนเลย เปิดแพ็คก่อนเลยครับผมมาดู inform ก่อนดีกว่านะครับ มาดู inform ก่อนดีกว่ามา นี่ยังไม่ได้ดูเลยครับอันนี้คือผมเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ inform คือการ์ดมันเปลี่ยนรูปแบบด้วยอ่ะเป็นรูปแบบอะไรของมึงวะ เป็นรูปแบบครึ่งตัวนะครับ มีโรนัลโด inform นะครับ อะไรเนี่ยโจนาสโอลิเวล่านะครับ คนนี้ใครนะลุคเดยองนะครับ โอ้พาเยตนะครับพาเยตอ๋อมีเฟดดี้กัวลินนะเฟดดี้กัวลินนะครับผม นี่ก็คือ inform สัปดาห์แรกนะครับ สัปดาห์แรกนะครับผม เปิดแพ็คเปิดแพ็คตื่นเต้นตื่นเต้น ลุยกันเลย เย้แพ็คฟรีกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นแพ็คฟรีครับแพ็คฟรีนะครับ แต่ยังไม่ได้ซื้อนะครับ ยังไม่ได้ซื้อนะครับ มันให้แพ็คฟรีมาก่อนเพราะว่าผมเล่นฟีฟ่าสิบห้าอย่างเงี้ยยังแค่แอนิเมชันโอ้โอ้แจ็ควิลเชียร์แจ็ควิลเชียร์ไม่เป็น rare gold เหรอวะแจ็ควิลเชียร์เป็นโกธรรมดานะครับ ไม่ได้เป็น rare gold นะครับแต่ชั่วโมงนี้ผมเก็บไว้ก่อนนะผมเก็บเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนโอ้นี่ใครไว้เนี่ยไอ้เหี้ยหน้าเหมือนผู้หญิงเลยนะฮะไปไปไปสตีเฟนไอแลนด์นะครับผมสเตลล่าเจ็ดสิบห้าโอ้ยเหี้ยเฮ้ย ชิบหายตกใจนะนึกว่าถั่วแระเชิญยิ้มนะฮะ <laughs> คีซ่านะครับ นึกว่าถั่วแระเชิญยิ้มมาเตะฟุตบอล แพ็คแรกที่เปิดครับผมกับฟีฟ่าสิบหก แพ็คนี้ มาเลย first pack มา โอ้ย ใครเนี่ยซีเยสซีเยสโอ้โหโลเปส โอ้ยตายแล้วไอ้เหี้ยแต่ละตัวหวยมา อุ้ยอาแปะที่นั่น <laughs> คุณชัยนะครับ คุณชัยนะขายน้ำเต้าหู้นะฮะเออเปลี่ยนอาชีพนะครับ ผมมาเป็นโค้ชนะฮะอ่าก็เดี๋ยวจะกลับไปขายน้ำเต้าหู้เหมือนเดิมแล้วฮะ <laughs> มามามาอ่ะดาบิอาราบาขอตัวเจ๋งๆ มาหน่อย เฮ้ย โอ้ยน้องฟอเก่าโอ้ย กูเตียเลสนะครับผม ตอนแรกนึกว่าพวกฟอกงฟอเกาหรือว่าฮาเมสโรลิเกสนะครับ มันมีแบบว่าให้ลุ้นด้วยนะ ลุ้นทีมชาติ ลุ้นสโมสร ลุ้นสตับ แล้วค่อยมาหน้าอะไรเงี้ย เออ โอเค โอเคตอนนี้อีเวนต์นะครับ อ่า กูไม่มีทางเลือกครับ เพราะกูไม่มีตัวอยู่นะตอนนี้นะครับ ผมยังไม่มีนักตรงนักเตะอะไรเลยนะครับ เมสซี่ เมสซี่ come on เมสซี่ เมสซี่ อ่าฮะ และมา มา เฮ้ยจ้าย่อโออัสโตรี่นะครับผม อัสโตรี่ใครไว้สัตว์ <laughs> ตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่ครับ เพราะว่า อังกฤษ อาร์เซนอลแดดดี้เวลเบก <laughs> มา เทพเวลเบกครับผม โอเค ชั่วโมงนี้กูไม่มีใครมึงไปก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ยตายแล้วมหาเทพเวลเบกไว้สัตว์ เยอรมัน กาลาตาสลายลูคัสโพดอลสกี้ เอออย่างนี้มันลุ้นกว่าว่ะ คืออย่างนี้มันลุ้นกว่านะครับ ลุ้นการ์ดแบบนี้มันดีกว่านี่คือมันมาทีละนิดทีละนิดอะไรอย่างเงี้ยนะมาเยอรมันอย่างเงี้ยเอ้ยคือมันอาจจะเป็นตัวไหนก็ได้ในเยอรมันอะไรอย่างเงี้ยนะลุ้นดีแบบนี้ชอบเกาหลีมาฮอตซอนฮึงมิน ซอนฮึงมินเฮ้ยจริงๆผมคิดว่าอาทิตย์หน้ามันน่าจะเป็น inform แล้วนะครับเพราะว่าฟอร์มมันดีมากเลยนะครับ กับเอ่อซอนฮึงมินเอ้ยนี่ใครเนี่ย ถามจริงมึงเป็นโค้ชเหรอวะ ตัวเองมึงรูปร่างมึงยังดูแลไม่ได้มึงเป็นโค้ชได้ไงวะไอสัตว์แถมเป็นโค้ชไอ้นั่นด้วยนะครับ ฝึกเลี้ยงบอลด้วยนะฮะไอสัตว์ <laughs> หุ่นหน้าหุ่นไม่ใช่เลย come on ดาบิดอาลาบาโอ๊ยแมนยูไมเคิลคาริกกูจะดีใจทำไมวะเนี่ย <laughs> แต่เป็นตัวแมนยูตัวแรกครับผม ที่ได้มานะไมเคิลคาริกนะฮะ come on คลิปแรกด้วยฟีฟ่าสิบหกขอเด็กๆหน่อยโฮสต็อกซิตี้ขึ้นมากูเซ็งเลยสัตว์ <laughs> อังกฤษกองหน้าลูนี่หรือเปล่า ปีเตอร์เขานะครับ เอมเลชาน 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 เก็บไว้ มาสิจ๊ะ มาสิจ๊ะ เมสซี่นะครับ ไอ้เหี้ยใครเนี่ย มอเลติ ไอ้เหี้ยมันยังเปิดเหี้ยเหมือนเดิมเลยว่ะ คือแม้ว่าจะกี่ภาคนะครับ คือแพ็คมันก็ยากเย็นเหมือนเดิม ก็มันยังยากเหมือนเดิมเลยครับ นี่ขนาดผมใช้ point เปิดนะครับเนี่ย ซึ่งแม่งเป็นอะไรที่โคตรเปลืองครับ มันแพงมากนะครับ โอ้โห แต่ว่าก็ยังเหี้ยเหมือนเดิมครับ ตอนแรกตื่นเต้นนะ ตอนนี้เริ่มเริ่ม fail แล้วครับ เฮ้ย ประตู ใคร <laughs> อินนัวบุฟฟอน อิตาลี ลิเวียโนนะฮะ แต่เอาไปก่อนครับ ชั่วโมงนี้ Come on Come on Come on โอ้พระเจ้า Wow yes yes inform silver inform กากากครับโหแต่กากได้ใจกูจริงๆวะ <laughs> แต่นี่เป็น inform ครับผม inform ตัวแรกนะครับ ของฟีฟ่าสิบหก ที่ผมได้มาครับ เป็น inform กากากครับ แต่ก็คือ inform นะครับผม เอาเว้ย มาเว้ย เอาเว้ย เอาเว้ย แต่ก็เหี้ยครับ <laughs> กรีซมันกรีซกรีซกรีซมัน give me something เฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้ปาริซิโอนะครับ ตกใจไอ้สัตว์เห็นอาเจนมา แฮร์รี่เคน เฮ้ย โอ้โอเคซุสนาบาสนะครับโอ้กับเฟไลนี่ครับ เออ แพ็คนี้ไม่เบาครับ ได้เคซุสนาบาสกับเฟไลนี่นะฮะ อุ้ยเหี้ยตกใจ เขาก็โอเคครับคือซุนาบาสเขาโอเคนะ ได้เฟไลนี่มาตัวหนึ่งนะฮะ ถือว่าโอเคครับแพ็คนี้โอเคแล้ว โอเคสุดแล้วที่เปิดมาทั้งทั้งตอนไอ้แพ็คเมื่อกี้ไม่ใช่ inform นะ inform มันธรรมดามากนะครับมีเสื้อสวยว่ะแพ็คสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ แพ็คสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ นะจ๊ะ แพ็คสุดท้ายแล้วจ๊ะ โอ้ ไอ้เหี้ยต้อนรับกูได้สวยหรูจริงๆนะฮะ ไอ้สัส โอ้ต้อนรับกูได้โอ้โหนี่ใครเนี่ยนึกว่า ดาราฮ่องกงที่ไหน <laughs> นึกว่าเย็นอังปัว <laughs> ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับฟีฟ่าสิบหกนะครับผม Pack Opening ในตอนนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าประเดิม ก็เฮียครับ <laughs> ก็ต้องติดตามชมต่อไปนะครับตอนนี้ฟีฟ่าสิบหกเพิ่งออกแล้วนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่อยากหาซื้อนะทาง พี ซี นะ The Flash Digital Key Store นะครับผมมีขายนะเวอร์ชัน พี ซี นะครับตอนนี้มีของแถมด้วยเป็นแพ็คสี่สิบแพ็คนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างครับผมกดไปได้เลยนะฮะกับเหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนะอย่าลืมกดไลค์นะและก็สามารถติดตามได้นะครับเพื่อรับชมฟีฟ่าท้าเกรียนในตอนต่อๆไปนะสำหรับตอนนี้ลาก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับเอาเล่นให้กับบาร์เซโลนาหรือเปล่า
ใช่ครับ
อย่าบอกนะเปิดได้เมสซี่อ่ะ อย่าบอกนะเปิดได้เมสซี่อ่ะผม
เออ แอ
เอาละ
ม